สนับสนุนผู้พิทักษ์โดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
สวัสดีครับพระสงฆ์นอกจากจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวพุทธแล้วนะครับยังเป็นผู้พิทักษ์คอยช่วยเหลือเด็กยากจนในสังคมไทยด้วยอย่างพระสงฆ์รูปหนึ่งที่วัดศรีบุญเรืองได้ชุบชีวิตเด็กยากจนรวมถึงเด็กกำพร้าให้ได้มีอาหารประทังชีวิตและยังส่งเสียให้เรียนหนังสือด้วยพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกับผู้พิทักษ์ครับ
ทุกๆเดือนเด็กๆวัดศรีบุญเรืองกรุงเทพมหานครจะออกตระเวนรับบริจาคสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้าเก่าเพื่อนำมาซ่อมแซมและนำไปขายนำรายได้มาเป็นค่าเล่าเรียนตามโครงการคืนชีวิตที่ดีสู่สังคมของพระมหาวรวุฒิปัญญาวุฒิโกหรือหลวงตาน้อย
เราเคยนะตัวพระอาจารย์เองไปคุยกับสารสงเคราะห์ จะเอาเด็กพวกนี้ไปทิ้งไว้ ไปทิ้งไว้ด้วยความสำนึกว่าเราเราเคยอยู่ด้วยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนเช้ามาเคยเห็นเด็กกินข้าวเคยเด็กทำกิจกรรมแล้วมานั่งคุยตอนเย็นตอนเย็นหลวงตาพระอาจารย์ไปสอนหนังสือ ก็เห็นเด็กก็เลยมานั่งคิดว่าแล้วตอนนี้มาเอาไปไว้คืนหนึ่งตื่นเช้ามาไปรับเด็กคืน
หลวงตาน้อยเล่าว่าเมื่อ สิบสาม ปีก่อนมีคนนำเด็กชายณรงค์นาคเครือมาฝากไว้แต่ถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครมารับกลับไปจากนั้นก็มีคนนำเด็กมาฝากอยู่เรื่อยๆจนปัจจุบันอยู่รวมกันถึง สิบห้า คนวันนี้นายณรงค์นาคเครืออายุ ยี่สิบ ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สองวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ณรงค์จะนำเสื้อผ้าสิ่งของที่ได้รับบริจาคไปขายตามตลาดนัดเงินที่ได้มาเก็บสะสมเป็นค่าเทอมและค่าใช้จ่ายในการศึกษาของเขา
ก็ท่านจะส่งเรียนแต่ค่าเทอมค่าหน่วยกิตให้นะครับผมมาทำงานท่านก็จะให้เป็น ทุนการศึกษาครับเป็น ซื้อหนังสือ
อาหารในแต่ละมื้อของเด็กทั้ง สิบห้า คนมาจากที่หลวงตาออกรับบิณฑบาตทุกๆเช้า และปัจจัยที่ได้รับจากญาติโยมก็แบ่งจ่ายให้เด็กๆไปโรงเรียนด้วย นอกจากเด็กๆที่นี่จะได้เรียนหนังสือทุกคนแล้วหลวงตายังเปิดสอนวิชาชีพให้กับเด็กๆทั้งการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าซ่อมคอมพิวเตอร์ที่มีจิตอาสามาให้ความรู้อีกด้วย
เพราะ ซี พี ยูมันร้อนมากมันเปรียบเหมือนสมมติสมมตินี่เป็น
รู้ว่าท่านเนี่ยก็ เสียสละนะครับเป็นผู้ที่เสียสละแล้วก็เป็นผู้ที่คิดถึงสังคมมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เราก็คงจะปล่อยให้ท่านเหนื่อยอยู่คนเดียวไม่ได้
ก็ไม่รู้จะอยู่ได้นานหรือเปล่าวังตรงก็เลยกลัวว่าตัวเองล้มหายตายจากไปแล้วสักวันหนึ่งเด็กก็คือสามารถเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งคนอื่น
เด็กวัดศรีบุญเรือนทุกคนจะมีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากหลวงตาน้อย ผู้ที่ให้ที่พักพิง ให้โอกาส ให้ความรู้และความเมตตา ให้ชีวิตใหม่กับเด็กๆเหล่านี้ได้เติบโตในสังคมอย่างมีคุณค่า ไม่เป็นภาระแก่สังคม
คนใจเมตตาย่อมกรุณาต่อเพื่อนร่วมโลก เขาทุกโศกเห็นผู้ทุกข์ทน ยังมี
วัดและพระสงฆ์นอกจากจะเป็นสถานที่เผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วยังเป็นสถานที่ช่วยเหลือค้ำจุนผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากทั้งทางกายและทางใจด้วยพบกับรายการผู้พิทักษ์ได้ใหม่วันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีวันนี้สวัสดีครับ